โรงเรียนบ้านผือ ตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต สอง
ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ ประเมินโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง โรงเรียนบ้านผือ ตั้งอยู่เลขที่ หกสิบเจ็ด หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลผือใหญ่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณ จังหวัดศรีสะเกษ โรงเรียนบ้านผือ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสอง จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านผือ มีคณะครูและบุคลากรทั้งหมด สิบเก้า คน มีนักเรียนระดับชั้นอนุบาล สามสิบ คน ระดับชั้นประถมศึกษา หนึ่งร้อยสอง คน ระดับชั้นมัธยมศึกษา หกสิบเอ็ด คน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านผือ มีการดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ดังต่อไปนี้ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง โรงเรียนบ้านผือ มีการจัดทำป้าย และประชาสัมพันธ์โครงการโรงเรียนศีลห้า ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ตัวชี้วัดที่ สอง ผู้บริหาร คณะครู นักเรียนโรงเรียนบ้านผือทุกคนนับถือศาสนาพุทธ และสมัครเป็นสมาชิกหมู่บ้านรักษาศีลห้า ตัวชี้วัดที่ สาม โรงเรียนบ้านผือ บริหารจัดการโดยคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีส่วนร่วมเป็นคณะกรรมการจำนวน เก้า คน ซึ่งประกอบด้วยตัวแทนจากผู้นำชุมชน ผู้นำหมู่บ้าน ผู้ปกครองนักเรียน พระสงฆ์ ผู้บริหารโรงเรียน ผู้แทนครู ผู้ทรงคุณวุฒิ จัดกิจกรรมการประชุมผู้ปกครองนักเรียน เชิญผู้ปกครอง เชิญผู้นำชุมชน หน่วยงานราชการในตำบลผือใหญ่ ร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆของโรงเรียน เช่น วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันแม่แห่งชาติ กีฬาสีภายใน และการทำบุญประจำปีของโรงเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมจิตอาสา จิตสาธารณะช่วยชุมชน ส่งเสริมกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อความสะอาด และรักษาสิ่งแวดล้อมร่วมกับชุมชน ตัวชี้วัดที่ สี่ โรงเรียนบ้านผือ มีวิถีแบบประชาธิปไตย คารวะธรรม สามัคคีธรรม ปัญญาธรรม เช่น มีการจัดกิจกรรมเลือกตั้งประธานนักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก เคารพในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ จากกิจกรรมการเข้าแถวเคารพธงชาติ และสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันไหว้ครู เพื่อส่งเสริมคารวะธรรม กิจกรรมกีฬาสี เพื่อส่งเสริมสามัคคีธรรม ตัวชี้วัดที่ ห้า โรงเรียนบ้านผือ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม สิบสอง ประการ เช่น กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ มีการจัดกิจกรรมแสดงความกตัญญู เช่นกิจกรรมวันแม่แห่งชาติ กิจกรรมวันไหว้ครู กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ซึ่งส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย ตัวชี้วัดที่ หก โรงเรียนบ้านผือ มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตร เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และในวันสำคัญอื่นๆ เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ กิจกรรมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันแม่แห่งชาติ และกิจกรรมนุ่งผ้าไทยใส่บาตรที่วัดบ้านผือ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านผือ ได้รับการสนับสนุน วิทยากร ในการให้ความรู้เกี่ยวกับการรณรงค์ ปลูกฝังเพื่อลดละเลิก และปลอดจากอบายมุข โดยใช้วิธีต่างๆ เช่น กิจกรรมครูแด จากสถานีตำรวจภูธรโพธิ์ศรีสุวรรณ จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมโครงการลูกเสือต้านภัยยาเสพติด และโครงการสถานศึกษาสีขาว ตัวชี้วัดที่ แปด โรงเรียนบ้านผือ มีการจัดกิจกรรมถวายภัตตาหารเพล ที่วัด เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา และในวันสำคัญอื่นๆ ตัวชี้วัดที่ เก้า โรงเรียนบ้านผือ ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นมัคคทายกน้อย เมื่อมีวันสำคัญต่างๆ สามารถนำกล่าวบทสวดต่างๆได้ ตัวชี้วัดที่ สิบ โรงเรียนบ้านผือ มีการจัดกิจกรรม มอบทุนการศึกษา เพื่อยกย่องเชิดชูนักเรียน ที่มีพฤติกรรมดี มีจิตสาธารณะ และตั้งใจเรียน มอบเกียรติบัตรเชิดชูเกียรติให้กับคณะครู นักเรียนที่ประกอบคุณงามความดีให้กับโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด โรงเรียนบ้านผือ จัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนบ้านผือ และเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬากลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ สิบสี่ โพสีพัฒนา เพื่อส่งเสริม สร้างความสามัคคี ความปรองดอง ความสมานฉันท์ในโรงเรียน และในกลุ่มเครือข่าย ตัวชี้วัดที่ สิบสอง โรงเรียนบ้านผือ จัดกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว จำหน่ายให้กับบุคลากร และบุคคลในชุมชน ส่งเสริมทักษะอาชีพให้นักเรียน โดยเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรม เช่น การแข่งขันทำอาหารคาวหวานเพื่อสุขภาพ การแข่งขันทำน้ำพริกผักสดเครื่องเคียง การแข่งขันประดิษฐ์กระทงดอกไม้ธูปเทียนแพ ซึ่งสามารถขายสร้างรายได้ให้กับนักเรียน ตัวชี้วัดที่ สิบสาม โรงเรียนบ้านผือ ได้จัดแปลงเกษตรสวนผัก ให้นักเรียนได้รับผิดชอบ และปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ ให้นักเรียนได้ลองปลูก ลองขาย สร้างรายได้ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ โรงเรียนบ้านผือ มีการปรับปรุงภูมิทัศน์โดยรอบสถานศึกษา ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ ที่น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน และปลอดภัย ในทุกๆเช้า จะมีกิจกรรมทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน และมีเวรประจำวัน คอยดูแลความสะอาดในห้องเรียนทุกห้อง ตัวชี้วัดที่ สิบห้า โรงเรียนบ้านผือ นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนรู้ หรือการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม มีการจัดป้ายนิเทศ ความรู้เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการปลูกผักสวนครัวรั้วกินได้ในโรงเรียน นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการในรายวิชาต่างๆ เช่นรายวิชาสังคมศึกษา และรายวิชาการงานอาชีพ